สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกับผมนายพิรเดช ซุยกระเดืองนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับประจำเสาร์ วันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับฝนฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราสิเป็นอย่างไรเข้ามาติดตามกันนะครับก่อนอื่นนะครับตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่ง ช่วงนี้นะครับก็มีกำลังอ่อนนะครับก็ยังคง พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยอยู่นะครับซึ่ง ลักษณะเช่นนี้นะครับซึ่งมีกำลังอ่อนนี่ครับก็เฮ็ดให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมีการกระจายตัวของฝนหน่อยอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับท้องฟ้าโปร่งเฮ็ดให้แสงแดดส่องลงมาได้หลายนะครับซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายนี้นะครับก็ เฮ็ดให้อุณหภูมิสูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนได้นะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นในเสาร์นี้นะครับก็ยังคงตรวจบ่พ้อกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกันกับเรดาร์ของสกลนครนะครับช่วงเช้านี้ก็ยังคงตรวจบ่พ้อกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับ คาดหมาย ลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีการกระจายตัวของฝนหน่อยนะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับซึ่งคาดว่าจะอยู่ทางซีกตะวันตกเป็นส่วนหลายนะครับเพราะว่าจะเป็นทางชัยภูมิหรือว่าจังหวัดเลยนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสนะครับ ครับจังหวัดก็ค่อนข้างจะ มีหลายจังหวัดนะครับที่อุณหภูมิในช่วงบ่ายมื้อนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับบ่ว่าจะเป็นขอนแก่น มหาสารคามชัยภูมิ กาฬสินธุ์นะครับสกลนครนะครับ36-37 องศาเซลเซียสซึ่งค่อนข้างจะสูงนะครับ ครับสำหรับฝนนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงมีหน่อยอยู่นะครับซึ่งคาดว่าฝนที่ตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับก็อยู่ที่ร้อยละ10ถึง40ของพื้นที่ได้นะครับซึ่งปลายสัปดาห์หน้านะครับ ฝนอาจจะเพิ่มขึ้นแต่กับว่าหลายนะครับ ครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้ฝนหน่อยนะครับ พื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับก็พยายามใส่น้ำเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อสำรองน้ำเอาไว้ใส่ในช่วงที่ฝนหน่อยนะครับ ส่วนเกษตรกรที่เฮ็ด เกษตรกรรมอยู่กลางแจ้งนะครับก็พยายาม อย่าเฮ็ดกลางแจ้งอยู่โดนนะครับจิบน้ำ นำเอานะครับเพื่อป้องกันการเป็นโรคลมแดดนะครับช่วงนี้ ช่วงกลางวันนะอุณหภูมิจะสูงนะครับกลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน